สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆ หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer EX นะครับ หนึ่งจุดแปด Auto ปี สองพันสิบ ครับ รถสวยสภาพเดิมๆนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ชุดแต่งก็แบบนี้มาเลยครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ทุกระบบสมบูรณ์ใช้งานได้เลยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่ถึงห้าพัน โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปีนะครับใครที่ชอบ Lancer นะครับ ตัวนี้สภาพสวย สภาพดีสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายชุดแต่งรอบคัน สภาพดีๆแบบนี้มีมาให้ชมนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ Lancer อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้สภาพดีๆ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ที่มินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ หากท่านกำลังหา Lancer นะครับ ตัวนี้สภาพดีราคาเยี่ยมเลยครับเช็คชมได้เลยครับ คัดและเช็คมาอย่างดีครับ การันตีครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ สภาพสวยเดิมโรงงานเลยครับ ไม่เคยติดแก๊ส ภายในสวยสะอาดเบาะหนังสภาพเดิมโรงงานนะครับ รถสวยมากๆนะครับ สีสันสวยๆ ภายในงามๆ ไมล์แท้ โอ้ ขออภัยครับ ตีว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ผมมองผิดนะครับ ดูเป็นเลขศูนย์นะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับรถสวยๆ สภาพงามๆ ราคานี้นะครับที่อื่นอาจจะเปิดแรงกว่านี้นะครับ ผมเปิดราคานี้เลยครับ สำหรับช่องนี้เราเน้นขายไวขายง่ายขายสะดวกนะครับ เพราะว่าคัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกลองพิจารณาดูราคาก็ได้นะครับ และมาบวกกับสภาพที่ผมเปิดนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบภายในระบบไฟฟ้า สวยๆ มาชมมาเช็คนะครับ จะมีอีกคันด้วยนะครับ แต่เป็นสีขาวมือเดียวป้ายแดงตอนนี้ก็แค่เลือกสีเท่านั้นนะครับ สภาพไม่ต่างกันนะครับ คันนี้สวย ราคาสภาพยอดเยี่ยม เช็คและคัดเรียบร้อย คัดไม่เก่ง เช็คไม่เป็น ผมช่วยคัดช่วยเช็คจากทีมงานมืออาชีพนะครับ มีรถมากมายนะครับ ลองเช็คราคาและสภาพได้ครับ สำหรับช่องนี้ รายงานตรงรายงานชัด ไม่มีหมกและเปิดราคาแจ่มๆเลยครับ รถที่ผมเปิดขายในช่องนะครับ มีพ่อค้าหรือเต็นท์เนี่ยมาซื้อไปบ่อยมากๆนะครับ ไปตั้งที่เต็นท์ยังขายกันได้นะครับ ฉะนั้นใครที่ซื้อรถใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ ผมเปิดสภาพมาให้แบบนี้สุดๆเลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ มาชมเช็คได้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอใช้ช่องนี้เป็นเครดิตแล้วกันนะครับ เปิดมา สี่ห้า ปีแล้วครับ รับรองว่าเราคัดและเช็ครวมถึงการันตีให้เลยครับว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนขับได้แน่นอน รถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้สวยสภาพเดิมโรงงานจัดไปครับ E